สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนในช่อง Sister Nan อีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้แนนอยากบอกทุกคนว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบค่ะ หมายถึงผิวนะคะ ทุกคนเนี่ยจะต้องมีปัญหาผิวไม่มากก็น้อย หรืออย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ เพราะว่าแนนนะคะได้รับข้อความจากหลังไมค์ไม่ว่าจะเป็นการปรึกษาทางไลน์หรือว่าทาง Facebook Page การคอมเมนต์ใต้ YouTube นะคะทำให้แนนได้เห็นแล้วอยากจะมาพูดเรื่องนี้กับทุกคนค่ะ ประโยคที่แนนได้รับบ่อยมากๆเลยนะคะ ก็คือไม่มีความมั่นใจ ท้อใจ รู้สึกเครียดกังวลในปัญหาผิวที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการรักษาสิวที่ไม่หายสักที รักษาฝ้ากระจุดด่างดำไม่จางลงสักที แนนเข้าใจทุกคนมากเลยนะคะ เพราะว่าจากประสบการณ์ตัวแนนเองเนี่ยก็มีปัญหาแบบนี้แบบทุกคนเหมือนกัน และทุกวันนี้ก็ยังมีปัญหาผิวอื่นๆ ที่จะต้องรักษาแล้วก็ต่อสู้ไปพร้อมๆกับทุกคน จะได้มีเคล็ดลับทั้งจากความรู้และประสบการณ์มามอบให้กับทุกคนเหมือนทุกๆคลิปนั่นเองค่ะ และในคลิปนี้นะคะ แนนจะมาแชร์ประสบการณ์จากปัญหาผิวของแนนจริงๆ จากการที่เป็นทั้งสิวแล้วก็ฝ้านะคะ มาติดตามคลิปนี้พร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวทุกคนดูภาพนี้ก่อนเลยนะคะ แนนเองเนี่ยเคยมีปัญหาสิวมาก่อนค่ะ ในสมัยเด็กๆนะคะ ด้วยความที่เรายังขาดความรู้ที่ถูกต้องนะคะทำให้แนนเนี่ยมีอาการแพ้ครีม หรือว่าหน้าไปโดนสารอันตรายที่รุนแรง หรือสเตียรอยด์นั่นเองค่ะ อาการก็คือหลังจากที่เราทาครีมตัวนั้นไปนะคะทำให้หน้าเราเนี่ยขาวขึ้นอย่างรวดเร็วขาวมากๆจนเห็นเส้นเลือดเล็กๆเลยนะคะ จากนั้นรู้สึกว่าเอะใจตกใจก็เลยลองหยุดดูนะคะ ปรากฏว่าเพียงแค่ 7 วันเท่านั้นค่ะ เริ่มมีผดเม็ดเล็กๆขึ้นมา ตอนนี้เลยทำให้เราเริ่มรู้แล้วว่าเราจะต้องแพ้ครีมเข้าแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ อาการสิวประทุขึ้นมาก็คือมีทั้งสิวอักเสบ สิวอุดตันหน้าตาคล้ายๆกันนะคะ ก็คือเป็นลักษณะของสิวสเตียรอยด์ค่ะ และหลังจากที่แนนรักษาหายนะคะ ก็จะเป็นภาพนี้เลยค่ะ แนนอยากบอกทุกคนว่าเป็นสิวได้ก็หายได้ค่ะ มันไม่ได้เป็นโรคร้ายอะไร เพียงแค่เป็นปัญหาผิวระยะหนึ่งเท่านั้นค่ะ ถ้าเรารักษาสิวที่ถูกต้องโดยการใช้ยารักษา หรือเวชสำอางรักษาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงมีวิธีดูแลผิวที่ถูกต้องนะคะ ผิวของเราดีขึ้นแน่นอนค่ะ ระยะเวลาการรักษาสิวนะคะ ที่หลายคนถามบ่อยมากๆว่าสิวเมื่อไหร่จะหายใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ ก็คือเฉลี่ยแล้วนะคะจะอยู่ที่ 3 เดือนเป็นอย่างน้อยนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของสิวที่เราเป็นด้วยนะคะ ใครที่เป็นสิวแล้วยังไม่ดีขึ้นสักทีนะคะ ลองหยุดสกินแคร์ที่เราใช้อยู่ก่อนนะคะ ส่วนใครที่ใช้ยารักษาหรือว่าเวชสำอางรักษาที่ถูกต้องแล้วเนี่ยขอเพียงอดทนเท่านั้นค่ะ แต่แนนอยากบอกทุกคนให้ปรึกษาแพทย์หรือว่าผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังโดยตรงนะคะ จะทำให้การรักษาของเราเนี่ยไม่ต้องใช้เวลามาก แล้วก็ลดโอกาสที่จะเกิดผลข้างเคียงอื่นๆด้วยค่ะ หลังจากที่สิวหายแล้วนะคะ พอเริ่มโตขึ้นเนี่ยแนนเริ่มมีปัญหาปื้นดำๆจุดด่างดำจางๆนะคะ ก็คือเริ่มมีฝ้านั่นเองค่ะ สาเหตุหนึ่งนะคะ ก็มาจากประวัติที่แนนเคยแพ้สารอันตรายมาก่อนนะคะ และข้อที่2ก็คือ ในครอบครัวของแนนนะคะ ก็คือคุณแม่เนี่ยเขามีฝ้าค่ะในสมัยสาวๆ ดังนั้นเนี่ยทำให้แนนมีโอกาสเกิดฝ้าได้เช่นกันค่ะ เพราะว่าฝ้านะคะมีหลายปัจจัย ถ้าในครอบครัวของเรามีใครเป็นฝ้านะคะ ตัวเราเองนะคะมีโอกาสเกิดฝ้าถึง 30% นะคะ และผู้หญิงเนี่ยมีโอกาสเกิดฝ้าได้มากกว่าผู้ชายถึง 90% เลยค่ะ เพราะว่าเรื่องของฮอร์โมนในภาวะการตั้งครรภ์นั่นเองนะคะ ดังนั้นใครที่มีฝ้าก่อนตั้งครรภ์ระหว่างตั้งครรภ์หรือหลังคลอดแล้วนะคะ ก็มีโอกาสเกิดฝ้าได้ทั้งหมดเลยค่ะ แต่หลังจากที่เราหมดภาวะการตั้งครรภ์ไปแล้วนะคะ ฝ้าเนี่ยจะค่อยๆจางลงได้ค่ะ ถ้าใครอยู่ในภาวะตั้งครรภ์นะคะ แนะนำปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังอีกทีนึงนะคะ ว่าจะเลือกใช้ครีมบำรุงหรือว่าครีมกันแดดอะไรได้บ้าง ระหว่างนี้นะคะ จะได้ปลอดภัยต่อลูกน้อยเราด้วยค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ใครที่เคยโดนสารอันตราย แพ้ครีมมาหรือว่าไม่เคยทาครีมกันแดดเลย ทาครีมกันแดดไม่ถูกต้อง ทาน้อยเกินไปนะคะ มีโอกาสเกิดฝ้าได้เช่นกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวทุกคนดูภาพนี้นะคะ จะเห็นว่าแนนจะมีปื้นๆนะคะ จางๆของการเกิดฝ้า แล้วก็มีปัญหาเรื่องหน้าหมองคล้ำ ดูไม่สดใสเลยนะคะ ถ้าใครติดตามแนนมาตลอดเนี่ย แนนจะมีการอัปเดตภาพนะคะ แล้วก็เคยเล่า story ของตัวเองมารอบนึงแล้วเกี่ยวกับการรักษาฝ้า โดยการเลือกใช้สกินแคร์สูตรที่มีงานวิจัยรองรับนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองอย่างถูกต้องค่ะ ก็จะทำให้ฝ้าดูจางลงได้ค่ะ และในตอนนี้ที่แนนอัดคลิปนี้อยู่นะคะ การรักษาฝ้าของแนนเนี่ยอยู่ในระดับที่พึงพอใจค่ะ เพราะว่าจางลงในระดับที่จะต้องเอาหน้ามาใกล้ๆนะคะ หรือว่าเอาเครื่องมาตรวจจึงจะเห็นนะคะว่ามันมีฝ้าเล็กๆนะคะ ทุกวันนี้ก็คือมีความมั่นใจมากขึ้นในการทาเพียงแค่ครีมกันแดดแล้วก็ทาแป้งแค่นั้นเองค่ะ ระยะเวลาในการรักษาฝ้านะคะ อย่างน้อยก็คือประมาณ 3-6 เดือนขึ้นไปนะคะ จึงจะเห็นผลแตกต่างชัดเจนระหว่างก่อนและหลังการรักษาค่ะ สิ่งสำคัญเลยนะคะ การรักษาฝ้าจะต้องทาบำรุงอย่างต่อเนื่อง ทาครีมกันแดดทุกวันนะคะ แล้วก็ต้องดูแลตัวเองให้ถูกต้องด้วยนะคะ จึงจะทำให้ฝ้ากระจุดด่างดำจางลงได้ค่ะ โอเคค่ะ ก็หมดลงแล้วสำหรับคลิปนี้นะอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ เป็นสิวก็หายได้ เป็นฝ้าก็จางลงได้ค่ะสำหรับใครที่มีทั้งสิวฝ้ากระจุดด่างดำแล้วยังไม่ดีขึ้นนะคะ ทักมาคุยแบบส่วนตัวได้ที่ Line Sister Nan ค่ะ หรือทักที่ Facebook Fanpage ได้นะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ส่วนใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้พบกันบ่อยๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ